พูดถึงชอล์กฆ่าแมลงเนี่ย คนในเมืองหรือว่าคนกรุงเทพเนี่ยคงจะรู้จักกันดี ลักษณะก็คล้ายๆกับชอล์กสีขาวที่ครูทั้งหลายใช้เขียนหนังสือบนกระดานดำ ให้นักเรียนในห้องเรียนได้อ่านกันนั่นแหละ แตกต่างกันตรงที่อันนี้เป็นชอล์กเคมี มีส่วนผสมของยาฆ่าแมลง ผลิตออกมาเพื่อสำหรับฆ่าสัตว์ประเภทแมลงสาบหรือว่าปลวกมดที่ก่อความรำคาญให้กับมนุษย์โดยเฉพาะ มีทั้งผลิตออกมาเป็นแท่งกลมๆ คล้ายกับชอล์กของครูประจำชั้นแล้วก็แบบเป็นแท่งสี่เหลี่ยม ถ้าหากว่าใครเอาไปขีดเป็นเส้นตามพื้นตามขอบหน้าต่างหรือว่าภาชนะอะไรเมื่อมีแมลงสาบปลวกมดเดินไปเจอเข้า ชุดแรกนี่จะตายเกลื่อนทันทีก็ทำให้ชุดหลังๆไม่กล้าโผล่หัวมารบกวน นับว่าเป็นเครื่องมือกำจัดแมลงที่ได้ผลดีนัก ความจริงมันก็ไม่น่าจะเป็นเรื่องเป็นราวอะไรขึ้นมาแต่ว่ามันก็เป็นครับ คุณเมธาเนี่ยเป็นคนกรุงเทพโดยกำเนิดอายุ40กว่าปีและเป็นคนชอบอ่านหนังสือธรรมะมาตั้งแต่เด็กๆก็เลยเชื่อเรื่องกฏแห่งกรรมเรื่องการทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วอย่างแน่นแฟ้น เรื่องการถือศีลห้าสำหรับคุณเมธาเนี่ยถือเป็นเรื่องธรรมดาก็ถือปฏิบัติมายาวนาน แต่ว่าเมธาก็ยอมรับว่าไอ้ความเคร่งครัดหรือว่าหย่อนยานก็อาจจะมีมั่งตามประสาคนหนุ่มอย่างเขา เพราะว่าเขาไม่ใช่พระนี่นะก็จำ ถ้าเป็นพระนี่ก็จำเป็นจะต้องเคร่งครัดต่อพระธรรมวินัย ไม่งั้นก็มีโอกาสจะ ลงนรกได้ ตามคำสอนของหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าสุง ปัจจุบันคุณเมธายังเป็นโสดพักอยู่ในคอนโดมิเนียมแห่งหนึ่งย่านชานเมืองห้องก็ไม่ได้ใหญ่โตอะไร แต่สิ่งที่เขากลัวที่สุดก็คือแมลงสาบเขาจะรู้สึกขยะแขยงเหมือนกับว่าชาติที่แล้วเคยเป็นศัตรูกับมันมายังไงอย่างนั้น แต่เขาก็ไม่เคยตีไม่ฆ่าเพราะว่าถือศีลศีลเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวสำหรับเขา นอกจากนั้นมดดำก็เป็นอีกอย่างที่สร้างความรำคาญให้กับเขาเหมือนกันที่มักจะเดินไต่ยั้วเยี้ยทั่วห้องเพื่อจะหาอาหารกินขนาดนอนหลับไปแล้วบางครั้งก็ยังถูกรบกวนจะต้องสะดุ้งตื่นขึ้น วันหนึ่งเมธาก็พบทางออกเขาได้รับการแนะนำจากเพื่อนให้ไปซื้อชอล์กฆ่าแมลงเนี่ยมาใช้ เขาไม่ได้คิดไม่ได้ตั้งใจจะฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเลยสักนิดก็คิดแต่เพียงว่า เมื่อขีดชอล์กที่ว่านี่บริเวณรอบๆห้องแล้วก็จะทำให้สัตว์รบกวนทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นแมลงสาบหรือว่ามดดำนี่ไม่กล้าเดินเข้ามาที่ห้องของเขาเท่านั้นเขาก็รีบทำตามที่เพื่อนแนะนำทันที ได้ผลชะมัดเลย1 อาทิตย์ผ่านไปทั้งแมลงสาบและมดดำไม่ได้ย่างกรายมาให้เขาเห็นอีกเลย เขาเข้าใจว่าแค่เพียงกลิ่นของชอล์กเคมีนี้เท่านั้นก็สามารถจะทำให้สัตว์รบกวนทั้งหลายเหล่านั้นไม่กล้าเข้ามาใกล้ห้องของเขาแล้ว เมธาสบายใจได้เพียงอาทิตย์หนึ่งก็ต้องนอนสะดุ้งตื่นกลางดึกในคืนหนึ่ง ฝันเห็นว่ามีซากมดดำตายเป็นเบือนับร้อยๆตัว ด้วยฝีมือการขีดชอล์กฆ่าแมลงของเขาแต่ละตัวนอนตายหงิกงอเหมือนกับต้องได้รับทุกข์ทรมานอย่างสาหัสก่อนที่จะขาดใจตาย เขาก็ลุกจากที่นอนเปิดไฟสำรวจทั่วห้องทันทีก็จริงอย่างความฝันไม่มีผิด ซากมดดำนอนตายเกลื่อนจำนวนมากลักษณะหงิกงอเหมือนกับความฝันเลยแล้วมันก็นอนอยู่บริเวณรอบๆขาโต๊ะเขียนหนังสือ ข้างผนังห้อง เขาก็เริ่มไม่ค่อยสบายใจเพราะว่าถือศีลห้ามาตั้งแต่หนุ่มเป็น10 ปีมาแล้ว นอกจากนั้นก็เริ่มมีซากแมลงสาบหล่นออกมาจากประตูห้องน้ำที่ผุกร่อนของเขาวันละตัวสองตัว ก็ยิ่งทำให้เขาไม่สบายใจมากขึ้น เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นได้ประมาณสัก 2-3 อาทิตย์ทุกอย่างก็สงบ ไม่มีซากแมลงสาบซากมดดำเหลือแล้วก็ไม่มีตัวแมลงสาบตัวมดดำ มาเดินเพ่นพ่านรบกวนประสาทของแกอีกต่อไป เพื่อนของเมธาก็แนะนำต่อไปว่าเพื่อไม่ให้ต้องผิดศีลข้อปาณาติบาตหรือว่าการฆ่าสัตว์อีก คุณเมธาต้องใช้ชอล์กฆ่าแมลงอย่างต่อเนื่อง เพราะถ้าตัวยาหรือว่าสารเคมีหมดฤทธิ์เมื่อไหร่ก็จะทำให้แมลงสาบและมดดำมากันใหม่อีก ซึ่งถ้าใช้ชอล์กตอนนั้นอีกครั้งก็จะทำให้สัตว์เหล่านั้นตายเป็นเบือเหมือนกับที่ใช้คราวแรก เมธาก็เห็นจริงตามนั้นเขาก็เลยซื้อชอล์กฆ่าแมลงมาใช้อย่างต่อเนื่องตามที่เพื่อนแนะนำมา แต่บางครั้งก็เผลอเรอไปบ้างจนฤทธิ์ยาหรือว่าสารเคมีเสื่อมไป สังเกตได้จากการพบซากแมลงสาบและซากมดดำอีก พอขีดชอล์กดังกล่าวไปได้ไม่กี่วัน เมธาใช้ชอล์กฆ่าแมลงมานานหลายปี ของกินจำพวกขนมปังกาแฟน้ำตาลทรายและขนมหวานที่วางอยู่บนโต๊ะไม่เคยถูกแมลงเหล่านี้รบกวนอีกเลย จนกระทั่งวันหนึ่ง เมธาเริ่มมีอาการไอแล้วก็ไอหนักมากขึ้นทุกวัน ไอชนิดติดต่อกันทีทีจนเจ็บคอ บางครั้งถึงขั้นหอบหืดทุกขเวทนาแล้วก็ทรมานอย่างยิ่ง แกก็ไปหาหมอคลินิกใกล้บ้าน หมอก็ให้ยามากินแล้วก็นัดให้มาใหม่ถ้ายังไม่หายนะ เมธารับยาไปกินแล้วก็มีอาการดีขึ้นแต่ก็ไม่หายขาด ก็กลับไปหาหมอคนเดิมจ่ายยามาใหม่เปลี่ยนตัวยาบ้างแต่อาการก็เหมือนเดิมคือไม่ทรุดหนักแต่ก็ไม่หายขาด หลังจากที่เมธาเที่ยวไปเที่ยวมาหาหมอนี่เป็น10 ครั้งหมดเงินไปหลายตังค์แล้ว อาการก็ยังไม่หาย แต่เมื่อลองทิ้งช่วง ไม่ไปเอายามากินพอยาหมดอาการไอมันก็จะกำเริบหนักขึ้นทันที เมธาก็กลัวว่าจะเป็น ทีบีหรือที่ชาวบ้านเขาเรียกวัณโรค แต่ก็ได้รับการยืนยันจากหมอว่าไม่ใช่ไม่เป็นแน่นอน เมื่อไปหาหมอคนแรกแล้วไม่ยอมหาย เมธาก็เลยตัดสินใจเปลี่ยน ไปหาอีกคลินิกหนึ่ง ซึ่งเคยเป็นหมอประจำมีฝีมือระดับอาจารย์ หลังจากที่รับยามากินอาการก็ยังเหมือนเดิมคือไม่หายขาด แต่ถ้าไม่ไปเอายามากินอาการมันจะกำเริบขึ้นเหมือนอย่างกับหมอคนแรก จนเมธาก็เริ่มท้อใจเพราะว่าหมดเงินไปหาหมอหลายสตังค์แล้วก็ยังไม่หายสักที หมอคนนี้ยืนยันว่าไม่ใช่โรคปอดหรือว่าวัณโรคแต่เป็นโรคระบบทางเดินหายใจหรือว่าโรคภูมิแพ้ ซึ่งแพ้ได้หลายชนิดเช่นแพ้อากาศแพ้ฝุ่นแพ้ขนสัตว์ โรคนี้รักษาหายขาดยากต้องใช้เวลาแล้วก็ความอดทน ต้องออกกำลังกายให้แข็งแรงอยู่เสมอ เมธานี่หมดอะไรตายอยากพอหมอบอกมาอย่างนั้น เขาก็ไม่มีหนทางรักษาให้หายเขาก็เริ่มครุ่นคิดถึงเหตุการณ์ที่ผ่านมา เป็นไปได้หรือเปล่าที่เขาถือศีลห้ามาตลอดไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตแม้กระทั่งยุงที่มากัดตัวแต่เพิ่งจะมาผิดศีลข้อหนึ่งในช่วงที่ใช้ชอล์กฆ่าแมลงสัก 2-3 ปีที่ผ่านมานี่เอง เขาก็ตัดสินใจไม่ไปหาหมอให้เปลืองเงินอีกต่อไปเพราะว่ากินยาไปก็ไม่หายสักทีมีแต่เสียสตังค์ เขาก็หาซื้อถ้วยใส่น้ำเพื่อมารองรับขาโต๊ะทั้งสี่ขาไม่ให้มดดำมันไต่ขึ้นไปกินของหวาน เพียงไม่นานมดดำก็เริ่มเดินตามพื้นห้องของเขา แต่เขาก็ทนเพราะว่าไม่อยากจะผิดศีลข้อหนึ่งอีก แล้วถ้ามีแมลงสาบโผล่เข้ามาในห้องเขาก็จะใช้ไม้กวาดปัดมันออกจากห้องหรือว่าใช้ถุงพลาสติกครอบแล้วก็เอาไปทิ้งนอกห้องโดยไม่ได้ฆ่ามันหรอก เมธาทำอย่างนี้มาหลายเดือนเขาก็บอกว่าเขาใช้วิธีป้องกันไม่ให้แมลงสาบและมดดำมารบกวน ด้วยวิธีไม่ทิ้งถุงใส่อาหารหรือว่าถุงขนมลงในตะกร้าโดยตรง ทุกครั้งก่อนจะทิ้งจะต้องนำมาห่อด้วยกระดาษหนังสือพิมพ์อย่างมิดชิดเพื่อไม่ให้มีกลิ่นอาหารออกมา จะไม่ทำให้เศษอาหารของกินของหวาน ร่วงตามพื้นบ้านเป็นการป้องกันไม่ให้สัตว์เหล่านี้เดินออกมาหากิน ซึ่งเป็นการแก้ที่ต้นเหตุโดยแท้จริง แต่ก็ยอมรับว่านี่เป็นการแก้ในลักษณะของบ้านแบบคอนโดมิเนียมมีห้องพักเป็นห้องห้อง ถ้าเป็นบ้านหลังๆโดยเฉพาะบ้านเก่าๆบางพื้นที่อาจจะแก้ไม่หวาดไม่ไหวก็ได้เพราะว่าแมลงสาบมีมากมายทีเดียว นับตั้งแต่เมธาป่วยเป็นโรคไอหอบหืดรักษาไม่หายนานถึง2 เดือน จนกระทั่งเขาใช้วิธีแก้ที่ต้นเหตุดังกล่าว เขาถือศีลห้าโดยเคร่งครัดบางเวลาหากมีโอกาสเขาจะนั่งกรรมฐานแล้วก็อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้มดดำ ที่เขาทำมันตายรวมถึงแมลงสาบด้วยแล้วเขาก็ไม่ยอมซื้อชอล์กฆ่าแมลงมาใช้อีกต่อไป2 อาทิตย์ผ่านไปอาการไอของเมธาก็เริ่มดีขึ้น อาการไอก็ถี่น้อยลงไม่ไอต่อเนื่องจนเหนื่อยหอบแล้วก็เจ็บคอเหมือนที่ผ่านมาอย่างทุกข์ทรมาน ทั้งๆที่คราวนี้เขา ไม่ได้ หาหมอกินยาแต่ว่าอาการกลับน้อยกว่าเมื่อตอนที่เขากินยาซะอีก และยิ่งเวลาผ่านไปเขาก็ยิ่งมีกำลังใจดีขึ้นแล้วก็เชื่อมั่นในเรื่องของศีลห้าที่เขาเคยปฏิบัติมาตั้งแต่ต้นมากยิ่งขึ้น เมื่อลักษณะอาการไอของเขาลดน้อยลงตามลำดับมีเพียงช่วงเช้าๆที่ตื่นนอนใหม่ๆแล้วก็ช่วงกลางคืนก่อนนอนที่อากาศมักจะเย็น แล้วก็มีความชื้นสูง ปัจจุบันอาการไอของคุณเมธาหายขาดโดยสิ้นเชิงแล้ว ด้วยความยึดมั่นในเรื่องของศีลห้าโดยเฉพาะข้อหนึ่งที่ห้ามปาณาติบาตการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตการทรมานสัตว์ที่พระพุทธองค์ทรงสั่งสอนเรามานาน 2,000 กว่าปีแล้ว ครับนี่ก็เป็นเรื่องของพลังแปลกๆอันเกิดจากเรื่องของการสร้างคุณงามความดีหรือว่าการถือศีลปฏิบัติธรรม ที่คุณเมธาเล่าให้ฟังครับเดี๋ยวพักสักครู่ครับ
ศีลธรรมไม่กลับมาโลกาจะวินาศ ขอเชิญท่านทั้งหลายร่วมทำบุญกับอาจารย์ยอดในการสร้างแผ่นบันทึกเสียงเรื่องกฏแห่งกรรมและเรื่องเล่าชาวบ้าน ถวายตามวัดวาอารามสถานีวิทยุท้องถิ่นโรงเรียนหอกระจายข่าว และถวายภิกษุสามเณรที่สนใจทั่วประเทศครับติดต่อร่วมบุญกับอาจารย์ยอดหมายเลขโทรศัพท์ 084 643 8770 ครับ 084 643 8770 ครับ